เป็นแฟนกันว่ายากแล้ว แต่เป็นคู่ชีวิตยากยิ่งกว่านะครับ คู่รักหลายๆคู่ที่ยังไม่ตกลงปลงใจแต่งงานกัน อาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่พร้อม ยังไม่แน่ใจว่าคนนี้คือคนที่พร้อมจะแก่ตายไปด้วยกันหรือเปล่า ก็แค่ดูใจกันต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปก่อน ไม่รีบร้อนอะไร แต่มันจะได้ที่ไหนล่ะครับ บางทีถ้าเจอคนที่ใช่แล้วยังเอาแต่ยืดเยื้อไม่ยอมแต่งงานอยู่อย่างนี้ เสี่ยงขึ้นคานมานักต่อนักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกัน ว่าคู่ของคุณถ้ามีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่ แต่งเลยนะครับ ไม่ต้องรอนาย คุณสองคนควรแต่งงานกันได้แล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ 1 คุณคบกันมาเกิน 10 ปี คบหาดูใจกันไปเรื่อยๆ จนพอมานับดูอีกที เป็นปีที่ 10 กว่าแล้ว แบบเนี้ยมันเป็นรักแท้แล้วนะครับ อยู่ด้วยกันมานานขนาดเนี้ยยังจะรออะไร ลั่นระฆังวิวากันโลด นั่นแหละ คือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ 2. คุณทั้งคู่ต่างมีงานมีเงินใช้ไม่ขัดสน ลองมองดูคุณทั้งคู่เอง ก็ต่างมีการงานที่เริ่มมั่นคง มีเงินใช้คล่องตัว แถมเงินเก็บในบัญชีก็มีพอสมควร ก็แปลว่าสามารถใช้ชีวิตสร้างครอบครัวเล็กๆได้อย่างสบายๆ แล้วถ้าเป็นแบบนี้จะรออะไรล่ะครับ 3. คุณทั้งคู่ชอบใช้เวลาอยู่ร่วมกันในบ้านมากกว่าออกไปเดทข้างนอก ถ้าความสุขที่สุดของคุณคือการได้แค่กอดกัน ได้อยู่ด้วยกัน ทำกับข้าวกินด้วยกันในบ้าน มากกว่าการออกไปวุ่นวายแออัดข้างนอกแล้วก็ บอกเลยนะครับ คุณทั้งคู่เป็นคู่สามีภรรยาที่ perfect ที่สุดคู่หนึ่งเลย 4. คุณทั้งคู่รู้จักและคุ้นเคยกับครอบครัวของกันและกันเป็นอย่างดี เมื่อคุณและเขาเป็นที่รักของครอบครัวของกันและกัน จะมีอะไร perfect ไปกว่านี้อีกล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นก็รีบทำให้สองครอบครัวมาดองกันเร็วๆ เห็นไหมครับ แค่คิดก็อบอุ่นสุดๆไปเลย 5. คุณทั้งคู่เปิดเผยต่อกันจนหมดเปลือก เรียกได้ว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่รักที่สนิทกันจนเหมือนเพื่อนกันไปแล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องใส่หน้ากากกันอีกต่อไป รู้ไส้รู้พุงกันหมดเปลือก เป็นตัวเองที่สุดแล้วเมื่ออยู่ใกล้เขา นั่นก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า คุณยังอยู่ร่วมกันได้อีกยาวเลยนะครับ 6. คุณทั้งคู่อายุเข้าเลข3กันแล้ว ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ หากคุณทั้งคู่อายุอานามเริ่มเข้าใกล้เลข3กันแล้ว ก็ถึงเวลาอันสมควรที่จะมีครอบครัวเขาสักทีเพราะชีวิตวัยรุ่นได้หมดลงไปแล้ว หากคุณมีความฝันในชีวิตหนึ่ง อยากจะมีเจ้าตัวน้อย ขอบอกเลยนะครับ ว่าต้องมีช่วงนี้นั่นแหละ เพราะขืนมีช้ากว่านี้จะเป็นอันตรายต่อการตั้งครรภ์ก็เป็นได้นะครับ และเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ คุณสองคนควรแต่งงานกันได้แล้วที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ แล้วเพื่อนลองเช็คคู่ของตัวเองดู ว่าเข้าข่ายเป็นคู่รักที่ควรแต่งงานกันได้แล้วหรือยัง ถ้ามีเกินครึ่งในนี้ ก็เตรียมตัววางแผนแต่งงานกันได้แล้วนะครับ อย่างไรก็ดีท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่า เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆ อย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ